โรงแรม Andaman Cannacia ตั้งอยู่ที่หาดกะตะกะรนมีขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ห้อง ก็จะมีดีไซน์แบบ tropical garden แล้วก็เป็น tropical island ห้องพักเนี่ยจะถูกตกแต่งด้วยวัสดุจากธรรมชาติ ห้องอาหารก็คือโลโคโค่ความถนัดความพิเศษของร้านอาหารเกี่ยวกับอาหารฟิวชั่น เช่น แกงปูเราก็จะมาดัดแปลงให้เข้ากับสปาเกตตี้ angel hair ก็จะเรียกว่า Black Angel ส่วนอาหารสุขภาพอื่นๆ อย่างเช่นปลาย่างใบชะพู หมูฮ้อง ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้าน ตอนนี้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทางโรงแรมเองก็สนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยเหมือนกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราคงจะมีโอกาสในการที่จะต้อนรับทุกคนนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Phuket News Report วันนี้ Phuket News เราออกมา report กันนอกสถานที่อีกแล้วครับ ไม่มาไม่ได้ เพราะถ้าไม่มาจะไม่รู้ครับว่ารสชาติของอาหารที่โรงแรม Andaman Cannacia รสชาติเขาจะอร่อยเหมือนอย่างที่หลาย ๆ ท่านได้เชิญชวนให้ผมมาหรือเปล่า แต่มาครั้งนี้ไม่ได้มาลิ้มชิมรสแค่อาหารเลิศรสอย่างเดียว เพราะที่นี่เขาบอกว่ามี signature ที่เกี่ยวข้องกับกัญชา ตอนนี้อาจารย์ทำทัวร์กัญชา อาจารย์ก็เลยอยากจะลองชิมครับว่ารสชาติของอาฝีมือเชฟพิเศษขนาดไหน วันนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับเชฟด้วย เรียกได้ว่าเชฟท่านนี้ไม่ธรรมดาครับ ท่านเป็นอดีตนายกสมาคมเชฟด้วย และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของสมาคมเชฟภูเก็ตนะครับ เรียกได้ว่าท่านพิเศษมากๆเลย ไม่รอช้าแล้วครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเมนูที่ทางโรงแรม Andaman Cannacia เตรียมไว้ให้เราลิ้มชิมรสในเมนูกัญชาพร้อมๆกันเลยครับ ไปครับ และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมอยู่ที่ห้องอาหารเลอโคโค่ by โรงแรม Andaman Cannacia ผมอยู่กับเชฟที่มีฝีไม้ลายมือระดับ The Best ของภูเก็ตเลยครับ สวัสดีครับเชฟไข่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมโชคดีมากๆเลยนะครับ ได้มานั่งร่วมโต๊ะนะครับ แล้วก็ได้กำลังจะได้ชิมฝีมือของอดีตนายกสมาคมเชฟจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ อยากจะให้เชฟนะครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับทำไมถึงมีโอกาสได้มารังสรรค์นะครับ เมนูกัญชาให้กับพวกเราชิมครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเชฟประชาพลชนะปราดนะครับ ก็ อยู่ในเครือของพิทกรุ๊ปนะครับ แล้วก็ดูแลในเรื่องของอาหาร ทั้ง Andaman Cannacia และก็พิทกรุ๊ปทั้งหมดนะครับและในส่วนของ
อืม
หน้าที่ทาง สาธารณะนะครับก็คือเป็น อดีตก็เป็นนายกสมาคมพ่อครัวไทยจังหวัดภูเก็ต
โอ
นะครับ
้
ก็ยินดีมากๆครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้รังสรรค์เมนูเพื่อสุขภาพนะพูดง่ายๆว่าเพื่อสุขภาพให้ให้ให้ทานนะครับ
ครับ อ่า
เพราะตอนนี้ก็ถือว่าในใน
นะครับ
Andaman Cannacia โรงแรม Andaman Cannacia เน้นในเรื่องของสุขภาพนะครับทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มและก็
ใช่
กิจกรรมต่างๆแต่ละวันที่ Andaman Cannacia นะครับจะมีในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อืม อืมนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมีโอกาสได้ลิ้มชิมรสนะครับฝีมือนะครับของ
ครับ
อดีตนายกเลยนะฮะ <laughs> ผมเรียกว่าโอ้โหเป็นรู้สึกเป็นเกียรตินะครับเอาละครับเดี๋ยวผมเริ่มเมนูแรกเลยดีกว่านะครับทันทีที่ ลูกค้านะครับหรือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าจะมา ชิมอาหารที่เป็นกัญชานะครับก็ต้องผ่านแน่นอนครับขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้อง ได้รับ welcome drink ใช่ไหม ครับ welcome drink จะมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
Welcome drink ครับ
เซตนี้เขาเรียกอะไรฮะ
เป็น welcome drink ที่พิเศษสักหน่อยวันนี้นะครับในเรื่องของ
ครับ
สมุนไพรเข้ามานะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเช่นตัวนี้ก็มีในส่วนผสมของ
อืม ครับ
ใบโหระพา
อืม
แล้วก็สมุนไพรแล้วก็ และก็กระชาย
ครับ
มีส่วนผสมของ กัญชาอยู่ด้วย
เอาใส่ใบกัญชาด้วยนะครับโอเคเลย
นะครับ รับรองว่ายิ้มทั้งวัน
อ่า เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นเมนูอารมณ์ดีครับพี่
เป็น อารมณ์ดีอารมณ์ดีครับมาแล้วก็ตามด้วย
<laughs> นะครับ
น้ำที่มีส่วนผสมของ ฮันนี่ด้วยนะครับฮันนี่ด้วยแล้วก็กระชายนะครับ
อ๋อ อันนี้นะฮะ นี่ฮะ ก็คือเป็น
เป็น welcome drink ที่
เป็น signature ที่นี่อยู่แล้ว
ครับ
อืมนะครับผมควรจะกินอะไรก่อนฮะอ๋อสวย
เล่นนิดนึงค่ะ
สวยงามด้วยนะครับ
แล้วก็ใช่ค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันใช่ค่ะ
เออ คนได้เลยนะครับขอบคุณมากครับโอ้โห นี่ฮะเชฟเดี๋ยวผมขออนุญาต move อันนี้นิดนึงอ่าโอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาชนแก้วกันหน่อยฮะ
ครับ
<laughs> นะครับโอ้โห
ครับ
อากาศร้อนๆนะครับได้ได้เอ่อ
welcome drink อารมณ์ดี
อ่า welcome drink อารมณ์ดีขอบคุณมากครับเชฟนะฮะที่ให้เกียรตินะครับขอบพระคุณนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตชิมนะฮะ อืม
ได้ของรสกระชายแล้วก็
ฟินอ่ะ
ความหวานจากฮันนี่ความหอมจากฮันนี่แล้วก็
อืม คือกระชายเนี่ยนะครับก็เป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
นะครับนอกจากเราจะมีส่วนผสมกัญชาเราก็มีกระชายนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย นะครับก็ ทางแพทย์แผนไทยเองก็เคลมว่ากระชายเนี่ยสามารถช่วยนะครับเยียวยาแล้วก็เสริมภูมิเรื่องการต้านทานนะครับโรคโควิดได้ด้วย
ครับ
นะครับโอ้
ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับ
ใช่ครับ
ครับเป็นที่ยอมรับ
เพราะฉะนั้น
ในทางการแพทย์
ทาง ทาง โรงแรมก็นำนะครับนำกระชายมามาใช้ด้วยนะครับซึ่งดีมากครับดีมาก อืม รสชาติ the best ครับ พร้อมกับเสิร์ฟคุกกี้
คุกกี้
ผมชอบคุกกี้ที่นี่นะครับแต่เดี๋ยวคุกกี้เนี่ยผมเก็บไว้ตอนท้ายนะครับ อร่อยมากอร่อยมากนะครับเอาละนะครับ เดี๋ยวผมจะ เริ่มชิมเมนูแรกนะครับเมนูแรกที่เชฟไข่อยากจะแนะนำให้ทางอาจารย์ชิมจะเป็นตัวไหนฮะ
ครับก็เป็น เมนูตัวนี้ครับผม
ชื่ออะไรฮะ
เป็นเมนูแกง ปูใบชะพลู
แกงปูใบชะพูนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ทานกับสาหร่ายไอ้เส้นผม
ทานกับ
สปาเกตตี้เส้นผม
อ๋อนะครับ
นะครับ ใส่ กัญชา
ใส่กัญชาอายานะครับเอาละ
ครับ เป็นในส่วนของอ่าเมนูสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรา
ครับ
คิดมาอ่ามาร่วมทานร่วมกับสปาเกตตี้นะครับถือว่าเป็นแนวของอาหารฟิวชั่นแล้วกันนะครับอาจารย์
อื ม ครับผมโอ้โห
ก็มีส่วนผสมที่เป็นของสมุนไพรนะครับในเครื่องแกงและตามด้วย ใบกัญชา
อื
นะครับ
ม
เพิ่งเพิ่มอรรถรสในการรับประทาน
เอาละ
นะครับทั้งเนื้อปูที่เป็นก้อนนะครับเนื้อปูเป็นก้อน
ว้าว แล้วปูเป็นก้อนจริงๆนะผู้ชม
นะครับ
นะโอ้โหเป็นปั้นๆเลยนะฮะ
ก็ถือ ครับ
คือแกงปูใบชะพูเนี่ย ก็หาทานที่
ใบ
หาทานที่อื่นได้ได้อยู่
ได้อยู่ครับนะแต่ที่นี่พิเศษในเรื่องของที่เราเสริม
แต่ที่นี่ อ่า อืม
สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับเรื่องของการ
ครับ
ใบกัญชานะครับ
อืม อืม
ใบใบชะพลูก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ให้คุณค่าต่อสุขภาพอยู่แล้วนะครับในเรื่องของร่างกายในเรื่องนะครับก็กัญชาก็ให้เรื่องของ
อืม อืม
ในเรื่องของการนอนหลับสบายให้หลับสบาย
อืม อืม
นะครับ
จะบอกว่า มันอร่อยอ่ะ
ก็
อร่อยมากท่านผู้ชม
ถือว่า
รสชาติมันเข้ากันพอดีพอดีคือโดยปกติเนี่ย ไปทานทั่วๆไปก็จะเป็นเอ่อหมี่หุ้นใช่ไหมฮะ
อ่ามีมีหุ้นครับผมครับ
อ่าจะเป็นหมี่หุ้นเชฟไข่บอกว่ามีส่วนผสมของกัญชาแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ครับในเครื่องแกงที่เราเราในในในส่วนกับผสมกับใบชะพลูเราเราจะหั่น
อืม
ไปร่วมกันแล้วก็ที่ที่เราโชว์ให้เห็นว่านี่คือของจริงครับ
อ่า
นะครับ
นี่อีกหนึ่งใบท่านผู้ชม
ใบ ในหนึ่งใบ
นะเดี๋ยวจะ
อาจารย์ยิ้มอาจารย์ยิ้มหวานแน่เลยครับแล้ว
มีมีความสุขแน่ๆเลยผมวันนี้ คือ เครื่องแกงของที่นี่อร่อยมากอะนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ อืม อือหือ
สปาเกตตี้ก็เหนียวหนึบนะครับนุ่ม
อืม อือหือ
เหนียวนุ่มนะครับ
เข้ากันได้แบบ perfect มาก สุดยอด สองช้อนไม่พอนะครับ ตอนนี้สามแล้วนะครับ อืม อืม อร่อยมากใช่ครับ
เมนูต่อไปก็ถือว่าเป็น signature ของ ห้องอาหารนะครับเป็น
ครับ
เลอโกโก้สลัดนะครับ
อื
ซึ่งเลอโกโก้สลัดนี้ก็อยู่ในรูปแบบเดียวกับเรื่องของการเมี่ยง
ม
อาจารย์เคยทานเมี่ยงนะครับในรูปแบบเดียวกันครับมีมีสมุนไพรที่อยู่ในในตัวสลัดนะครับไม่ว่าจะเป็นขิงไม่ว่าจะเป็น
อืม ชอบมาก อืม
หอมแดงไม่ว่าจะเป็นใบ
อืม
ใบชะพลู
ครับ
แต่วันนี้พิเศษอย่างพิเศษอย่างที่บอกว่ามันเป็น signature เราให้ความพิเศษหน่อยครับคือ
ครับ
เราหั่นใบกัญชาสดๆลงไป
อ
ในโกืโก้สลัดตัวนี้ด้วยครับ
ม ว้าว
ซึ่งทานกับ กุ้งนะครับ
ทานกับกุ้งนะฮะ
กุ้งตัวใหญ่ครับ
อืม นี่ฮะ กุ้งตัวใหญ่จริงๆนะครับ
ลองทานดูครับ
อืม นี่ครับ ว้าว นี่ฮะ กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่มาก นะครับ แล้วก็ นะต้องลองชิม คือมันเหมือนกับ เมี่ยงเลยใช่ไหมครับอืม
เมี่ยงครับกับ มีส่วนผสมของถั่วอะไรแล้วก็ขิงอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็พริกนะครับ แล้วก็มีน้ำน้ำยำคือน้ำเมี่ยงเหมือนกับน้ำเมี่ยงแล้วก็มีมะพร้าวคั่วซึ่งมันทำให้รสชาติหอมขึ้น
อืม อืม
ครับ
อร่อย อืม รสชาตินี่แบบ สุดยอดครับ คือเบิร์นว่า ผมเปิดร้านยำด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อ่าครับ
เราก็จะชอบทานยำอยู่แล้วท่านผู้ชม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านยำอาจารย์โจนะครับ ร้านอาจารย์โจอยู่ในเมือง เพราะฉะนั้นเราอยู่กันคนละพื้นที่เราเราไม่ใช่คู่แข่งกัน
<laughs> ครับผม
นะฮะอืม กุ้งสดจริงๆหวานเลยครับ เรียกได้ว่าเป็น signature ได้จริงๆนะครับ แล้วก็แบบ packaging เนี่ยนะครับ รังสรรค์นะครับ ตามชื่อของไอ้นี่เลยนะฮะ ตามชื่อของห้องอาหารเลย
อาหารครับ
นะครับโคโค่นะครับเลอโคโค่ สุดยอดจริงๆนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เรียกว่าโอ้โห บอกได้เลยครับ the best ผมพาท่านผู้ชมมาดูเบื้องหลังของความอร่อยอร่อย เมนูที่ชื่อว่า เลอโคโค่สลัดเป็นชื่อเดียวกันกับห้องอาหารเลอโคโค่ที่อยู่ในโรงแรม Andaman Cannacia นะฮะ เดี๋ยวเรามารู้จัก sous chef พี่พวงนะครับ วันนี้จะมาสาธิตเลอโคโค่สลัดเหรอฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเราเริ่มจากอะไรครับ
เขามีเครื่อง condiment นะคะ มีมะพร้าวคั่วค่ะ
มะพร้าวคั่วนะฮะ
ถั่วอบค่ะ
ครับ
ขิงค่ะ
ฮะ
แล้วก็สับปะรดค่ะ สับปะรดภูเก็ต
อ๋อสับปะรดภูเก็ตด้วยนี่
ค่ะ แล้วก็ใบชะพลูค่ะ
ใบชะพูซอยนะครับ
ค่ะแล้วก็ไปทอดค่ะ
แล้วเอาไปทอดนะฮะ
ค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ
หอมแดง
แล้วก็มะนาวค่ะ
ครับ
พริกขี้หนูค่ะ
โอ้พริกสวยงามมากนะครับนี่ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เรียกได้ว่าการรังสรรค์เมนูสลัด ตอนแรกผมผมมองว่าอะไรไหมครับผมรู้สึกว่ามันธรรมดาใช่ไหมครับแต่พอมาเห็นเครื่องเคียงเนี่ยโอ้โหนะครับทุกอย่างนี่เท่ากับว่าเป็นสมุนไพรพื้นบ้านเลยนะฮะและที่สำคัญครับขาดไปไม่ได้ก็คือนี่ นี่ฮะ กล้องเห็นไหมครับโอเค นี่ครับ กัญชาสดนะใบกัญชาสดที่เราจะนำมา รังสรรค์เมนูนี้ด้วยนะครับพี่พงศ์ครับ
ใช่ค่ะ
โอเค นะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกระบวนการทำกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นะ
เสร็จแล้วค่ะอาจารย์
ว้าวขอบคุณครับพี่พวงอันนี้เมนูชื่อ
ขอบคุณค่ะ เลอโกโก้สลัดค่ะ
เลอโกโก้สลัดเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
เมนูต่อไปครับอาจารย์ก็เป็นเมนูปลากระพง
ครับ อื
ขาวย่างใบชะพลูผสมด้วยกัญชา
ม ว้าว
โดยใบกัญชา ทานกับซอสมาโย่ซีฟู้ดมาโย่ครับ
เอาล่ะ ซีฟู้ดมาโยนะฮะ
ครับออกรสชาติเปรี้ยวๆมันๆนะครับ
อ๋อผมตักชิ้นนี้ได้เลยเนาะ
ครับ
นะครับ แต่ถ้าตักชิ้นนี้ผมจะไม่โดนใบชะพลูไหมเนี่ย
อ่า
<laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรผมเอาชิ้นล่างก็ได้อ่านี่ฮะ
เขา เอาชีล่างครับเป็นใบชะพลู
นะครับมันจะแบบ
ครับ
ครบเครื่องนะฮะต้องครบเครื่องท่านผู้ชม นี่เลย ซอส
ซอส
มาโย
ซีฟู้ดมาโย่ครับอื้มช่าง
โอ เป็นสูตรเฉพาะของเชฟไข่เลยเนาะ
ครับ ครับผม
อืม
เปรี้ยวๆออกรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวมัน
อืม
ครับ
อืม อืม ภาษาอีสานเรียกมันนัว ภาษาใต้บอกมันร้อยจังหู้เลยนะครับ <laughs> อร่อยมาก มันเข้ากันมันลงตัวที่สุดอะ สุดยอดครับ The best เมนูต่อไปครับเป็นอะไรเอ่ย
เมนูต่อไปครับอาจารย์เป็นเมนูไก่กอและ
อืมไก่กอแล
นะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นเมนูทาง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
ครับที่เน้นไปในเรื่องของเครื่องเทศนะครับเครื่องเทศที่เรามา เรามาตำแล้วก็มามา มาเคี่ยวจนได้เป็นซอสนะครับเป็นซอสโดยแล้วก็วันนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับ
อืม
ผสมด้วยกัญชานะครับในเครื่องเทศอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็นเมนูที่เรามีขายอยู่ด้วยตาตามห้องอาหารต่างๆนะครับในส่วนของพิทกรุ๊ปนะครับมีมีขายไก่กอและอยู่ด้วยนะครับ
อืม อืม
ก็เราหยิบตัวนี้มาให้อาจารย์อาจารย์ทานดูนะครับ
เฮ้ย อร่อยมาก ไม่เคยเลยนะครับ ไม่เคยได้กินแบบไก่กอแลที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนนะฮะ อร่อยจริงๆนะครับ แล้วผมก็คิดว่าถ้าสมมติว่า ท่านผู้ชมมาสั่งแบบร้อนๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เสร็จใหม่ๆเนี่ยมันต้องอร่อยกว่านี้แน่ๆเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าโอ้โห เกินคาดเกินคาด เพราะว่าผมคิดว่า เอ๊ะ ของของเขาจะนี่ไหมนะครับ จะจะจะแข็งหรือจะเหนียวไหมเนาะนะครับ ปรากฏว่าไม่เป็นเลยนะครับ อืม อืม สุดยอดมาก อร่อย คือเด็กกินได้เลยครับ เพราะมันจะ เผ็ดปะล่ำปะล่ำแต่มันจะอร่อยอ่ะ มันจะออกหวานหวาน อืม อืม อร่อย อร่อยมากๆ นุ่ม หอม The best ครับ
เป็น
อืม
เมนูที่ทานกับข้าวหมกไก่กอและ
อ๋อ ปกติก็คือจะมีข้าวหมก
เป็นข้าวหมก
อ
ทานกับข้าวหมกื
ม แสดงว่าถ้าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่เนี่ย มาสั่งข้าวหมกไก่ก่อนแรกก็ได้
ได้ครับ
อ๋อ โอ้โห ขออีกรอบนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ถ้าบอกว่า คือมันเหมือน คือจะมันจะเหมือนของคาวก็ไม่เชิงนะ ของหวานก็ไม่ใช่นะ แต่มันแบบว่าเฮ้ย มันฟินอ่ะ มันมันกินแล้วมันมันหยุดไม่ได้อ่ะ มันต้องกินอีกอ่ะนะครับ อืม
เราอยู่ชายหาดนะครับก็ต้องมีซีฟู้ดเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
อืม ครับ
แต่วันนี้ เมนูบาร์บีคิวซีฟู้ดเนี่ยแต่น้ำน้ำจิ้มหรือน้ำซอสเนี่ยมันไม่ธรรมดาเหมือนทั่วไป นะครับวันนี้ก็เรา
อืม
เอาใช้ใบกัญชา ซอยคู่กับ เรียกว่า ซอยลงไปในน้ำจิ้มด้วยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
อื ม
ซอยคู่กับ ใบ ผักชี
อืมแสดงว่าความพิเศษของเมนูนี้ก็คืออยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ด
นะครับ อยู่ที่น้ำ อยู่ที่น้ำจิ้มครับ
อ่าเขาบอกแล้วครับว่าถ้าเกิดกินอาหารทะเลแต่ถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยไม่เด็ดเนี่ย รสชาติก็จะอย่างนั้นงั้นน่ะนะฮะเพราะว่าหนึ่งก็คืออาหารอาหารทะเลเนี่ยทุกอย่างต้องสด
ครับ
ใหม่สดนะครับแต่ถ้าจะให้รสชาติดีเลิศขึ้นมาอีกมันต้องนี่ฮะตัวนี้เลยน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่วันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดของเชฟไข่ก็คือใส่ใบกัญชาด้วย
ครับผม
The best จริงๆนะครับสุดยอดอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับขอชิมแบบสดๆที่ยังยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับ อืม อืม สดอร่อย นะครับ มันหอมอะ เวลา พวกของที่เอาไปกิวไปไปย่างเนี่ยนะครับ นะเขาจะหอม อยู่แล้ว นะครับ ผมขออนุญาต น้ำจิ้มนี่ฮะน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเชฟไข่ ใส่ใบกัญชา <laughs> นะฮะ อืม อืม มันชูให้ความอร่อย
ครับ
ของ อาหารทะเล เด่นขึ้นเลย
ครับผม
นะครับ ซึ่ง รสชาติแบบนี้จะเป็นรสชาติถูกปากคนไทยนะครับ ความพิเศษของ อาหารทะเล คือความสด นะครับ แล้วต้อง ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดมันถึงจะเข้ากัน ท่านผู้ชมว่าไหมครับ เชฟไข่ครับเมนูนี้เรียกว่าอะไร
เป็นช็อกโกแลตฟองดองหรือช็อกโกแลตลาวาที่เสิร์ฟกับไอศครีม นะครับแล้วก็
อ๋อ
มีซอสมะม่วงนะครับซอสมะม่วงแล้วเราก็ที่พิเศษคือปั่น กัญชาลงไปในซอสด้วยนะครับ
อืม ปั่นกัญชาลงไปในซอสมะม่วงด้วย
ครับ
ว้าว นี่ฮะ เห็นชัดไหมครับกล้องโอเคนะ น่ารับทานมากหอมอะนะหอมมากๆเลย อืมหอมนะครับหอมมากๆที่สำคัญนะครับที่พิเศษก็คือนี่ครับใส่กันด้วย
เจอกันครับ
<laughs> ใส่กันด้วยนะครับ
ไอศครีมมะม่วง
อืม สุดยอด บอกได้เลยว่า อร่อยอ่ะนะครับอร่อยมาก ตัวไอศครีม นะครับกับซอสเนี่ย มันอร่อยมากๆเลยนะท่านผู้ชมผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานมะม่วงมากนะครับมะม่วงทุเรียนอะไรเงี้ยชอบชอบนะครับ พอเอามันเหมือนกับเอาของตะวันตกเนาะเอาของฝรั่งเศสบวกกับของภูเก็ต
ครับ
<laughs> หรือของประเทศไทยเนี่ยนะครับมันลงตัวมากๆนะครับแล้วยิ่งเป็นซอสที่นะครับมีส่วนผสมของกันนะ
ครับมีกันมีกันอยู่ด้วยมีเพื่อนกันอยู่ด้วยครับ
<laughs> มีกันอยู่ด้วย <laughs> ยิ่งเข้ากันนะยิ่งเข้ากันเนี่ยเขาบอกว่ามีคนถามผมว่าอย่างนี้ฮะเชฟถามว่าผลข้างเคียงของของการกินกันเนี่ยนะครับของการรับทานกัญชาดื่มกัญชาเนี่ยมีไหมผมบอกมีมันคืออะไรทราบไหมฮะมันทำให้เราเจริญอาหารครับท่านผู้ชม
ครับเป็นเป็นเป็นทำทำให้เรื่องของการเจริญอาหารเนี่ยเรื่อง
อืม เนี่ยกินแล้วกินอีกได้เลยอ่ะ
กัญชา ครับกินได้เรื่อย
ผมจะบอกว่า
ยิ่งของหวานกินได้เรื่อยๆอาจารย์
ใช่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 มันของคู่กัน
<laughs> ครับ
โอ้ยแบบอร่อยอ่ะชอบชอบท่านมาทานอาหารคาวที่นี่แล้วนะครับต้องตบด้วยตบท้ายด้วยเมนูของหวานนะครับที่ชื่อว่า
ช็อกโกแลตฟองดองเสิร์ฟกับไอศกรีมมะม่วงครับ
อืม อร่อยมากเข้ากันลงตัวที่สุด The best จริงๆครับมาถึงเรื่องที่ต้องถามแล้วครับเชฟ
ครับผม
อาหารไม่ถามแล้วเพราะว่าอร่อยมากๆนะครับแต่ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ก็ต้องมาลองเอง
ครับ
แต่แต่สิ่งที่ผมจะถามแทนท่านผู้ชมก็คือเชฟครับ
ครับ
มีอะไรพิเศษให้กับท่านผู้ชมในรายการไหมวันนี้
อ้าวอ่าเรามีพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าคนไทยที่มาพักที่ Andaman Cannacia แล้วก็มาทานอาหารที่เลโกโก้
ครับ
นะครับเราลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของอาหาร
โอ้ อืมถ้าเป็นคนไทยนะฮะ
ครับผม
อ่าก็ท่านมาทานวันนี้นะครับมาทานอาหารเที่ยงอาหารเย็นได้หมด
ได้หมด
นะครับก็รับส่วนลดไปเลย
ครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาเนี่ย
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา
อ๋อนะครับก็ยาวเลยนะฮะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับวิวทิวทัศน์ที่นี่ก็
ครับ
the best มากๆเลยนะครับคุณจะมาทานตอนเที่ยงก็ได้นะหรือว่าจะมาตอนเย็นบรรยากาศดีสุดๆนะครับด้านหลังเป็นสระว่ายน้ำนะครับนะพาลูกมาเล่นน้ำได้
ครับ
สระว่ายน้ำที่สวยมากสวยมากจริงๆนะครับแล้วก็บรรยากาศที่ดีมากๆโปร่งสบายแล้วก็ที่สำคัญครับปลอดเชื้อโควิดแน่นอนเพราะที่นี่ได้รับมาตรฐานโรงแรมที่เป็นชาพัส
ชาปัดครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณเชฟไข่มากๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ